สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับอาร์ตจากช่อง ArtBake คลิปนี้นะครับเราไม่ง้อเตาอบนะ <laughs> เราจะมาทำวาฟเฟิลนะครับเป็นรส original นะครับ ก่อนจะไปทำก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมได้ผู้ช่วยกลับมาอีกครั้งนะครับน้องบุ้ง ดูส่วนผสมกันครับแป้งขนมปัง แป้งเค้ก ผสมนะครับผสมเข้าด้วยกันเลย จากนั้นนะครับก็จะใส่น้ำตาล เกลือ แล้วก็คนให้ส่วนผสมกระจายตัวที่ทำแบบนี้ผมต้องการให้เกลือกับน้ำตาลเขาโดนแป้งเคลือบก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นผมก็จะใส่ยีสต์ลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็จะหลีกเลี่ยงการสัมผัสกันโดยตรงของน้ำตาลเกลือแล้วก็ยีสต์นะครับ โอเคจากนั้นก็ใส่ของเหลวลงไปนะครับ นมจืดอันนี้ผมใช้เป็นอุณหภูมิห้องนะครับ แล้วก็ไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์สองนะครับก็จะหนักประมาณห้าสิบกรัม นะครับ ก็นวดส่วนผสมนะครับให้พอเข้ากัน เนาะพอส่วนผสมพอเข้ากันก็จะตามด้วยเนยนะครับเนยจืดเนยจืดนิ่ม ก็ได้นะครับแต่ว่าเนี่ยผมไม่ได้เอาออกจากตู้เย็นเตรียมไว้ก่อนก็เลยใส่เวฟนะครับก็เลยเป็นเนยละลายนิดนึง แต่ก็ใช้ได้ครับไม่เป็นไร ก็นวดนะครับใช้แรงงานน้องบุ้งนวดนวดประมาณ แปดถึงสิบ นาที นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ต้องการให้เขา มีโครงสร้างที่แข็งแรงจนเกินไปหรือว่าเหนียวจนเกินไปเนาะอยากจะได้ความนุ่ม นะครับ อ่าก็ได้โครงสร้างประมาณนี้ครับ ขึงได้นิดหน่อย โอเคนะครับจากนั้นผมก็จะใส่น้ำตาลวาฟเฟิลนะครับหรือว่าเป็นพวก เอ่อเขาเรียกว่า sugar nib นะครับหรือว่าเป็นน้ำตาลเกล็ดๆก็จะนวดนะครับส่วนผสมของตัวน้ำตาลเนี่ยให้ซึมเข้าสู่ตัว แป้งโดนะครับให้กระจายจนทั่ว แล้วก็รวบเป็นก้อนกลมนะครับ พอรวบเป็นก้อนกลมนะครับผมก็จะพักแป้งโดไว้ สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาที นะครับ ภาชนะนะครับผมทาด้วยน้ำมันบางๆเอาไว้แล้ว โอเค พักนะครับพักโดก่อน อันนี้นะครับถ้าใครนะครับจะทำเลยนะหรือว่าจะ อบวาฟเฟิลเลยก็แนะนำว่า ระหว่างเนี้ยเราก็เอาเตามาเริ่มเตรียม warm ได้เลยแต่ว่าสำหรับผมเดี๋ยวผมจะให้น้องบุ๊กตัดนะครับเป็นก้อนละหกสิบกรัม แล้วก็จะ wrap พักข้ามคืนไว้แล้วก็อีกวันหนึ่งค่อยเอามาอบนะครับหรือว่าเอามาเข้าเครื่องวาฟเฟิลนั่นเอง ตัวแป้งโดนะครับก็จะ แฉะแฉะนิดนึงนะครับไม่ได้แบบว่าเป็นก้อนเหมือนขนมปังหวานปกติที่เราทำเนาะ ก้อนละหกสิบกรัม วางเรียงไว้บนแรป นะครับ ผมก็จะห่อนะครับ ส่วนน้องบุ้งก็จะตัดไปเรื่อยๆนะครับ ห่อใส่แรปเอาไว้ อ่าพอทำจนครบนะครับก็ ใส่กล่อง นะแล้วก็แช่เย็นไว้ข้ามคืนนะครับถ้าใครจะทำขายวิธีนี้ก็สะดวกดีนะครับ อ่าโอเค แช่เย็นไว้ก่อนนะครับ โอเคนี่ผมก็นะครับเอาโดออกมาคลายตัวนะครับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเนาะ ระหว่างนี้ก็ นะครับเริ่ม ผ่านไปสัก สิบห้า นาทีก็ได้นะครับก็เริ่ม warm warm ตัวเตาวาฟเฟิลของเรา เครื่องที่ผมใช้นะครับเป็นของ homemade นะครับซื้อจากวิลสุนะครับ ซื้อมานานมากๆนะครับกว่าจะมีโอกาสได้ทำ ก็จะ warm นะครับ warm ประมาณ ห้านาทีนะครับ จากนั้นนะครับก็จะเอาตัวโดนะครับวาฟเฟิลที่อยู่ใน wrap นะครับวางลงไปเลย ใส่ลงไป ปิดนะครับ แล้วก็ ให้เครื่องทำงานนะครับหรือว่า อบวาฟเฟิลประมาณสองนาทีครึ่งถึงสามนาทีนะครับผมใช้ ระดับประมาณ สามสี่ นะครับ อยู่ตรงกลางๆ เสร็จแล้วนะครับกลิ่นหอมมาก โอเควางพักไว้นะครับแล้วก็ทำขั้นตอนเดิมนะครับก็ทาน้ำมัน ทาน้ำมันบางๆทาให้ทั่วนะครับ โอเคจากนั้นก็หยอดวาฟเฟิลเราลงไป เบลเยียมวาฟเฟิลนะครับก็จะเป็นสไตล์ขนมปังนะครับก็จะมีการใช้ยีสต์นะครับมันก็จะออกหนึบๆจะต่างจากตัวของอเมริกันวาฟเฟิลนะครับที่เป็น เป็นเหมือนแพนเค้ก โอเคครับนี่ก็เย็นแล้วนะครับเรามาชิมรสชาติกัน นี่ก็ให้น้องบุ้งนะครับชิมก่อน ตาผมนะครับ ตัวเนื้อไม่ได้เหนียวมากนะครับ กัดเข้าไปเนี่ยตัวเปลือกเขาจะมีความกรอบ นะครับแล้วก็เนื้อนุ่มแล้วก็หนึบหวานกำลังดีครับแล้วก็หอมเนยถ้าเราใช้เนยดีๆนี่หอมมากๆหวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ